นิดเดียว
ผ่านไหมผ่านแหละ
ผ่านผ่านผมว่าผ่าน
โอ้สบาย ดูเวลาสิ อยู่ดีๆมันต่อยแล้วตายหมดตี้โอ้จบ
ไม่เป็นไรยังยังเทิดว่าผมยังอยู่ผมก็ยังมีหน่วยกู้ภัยอยู่ ยังยังกู้ยังกู้ศพได้
อืม
หน่วยกู้ไป
นี่ไง <laughs>
เนี่ยเจอคนไปหาพระอินทร์ก่อนแล้ว
เสียงหัวเราะ
นี่ไง
เกิดอะไรขึ้น
เจอคนไปหาพระอินทร์ก่อนจะบ้าแล้ว
นี่ไง คงคอนเซปต์เหมือนเดิมเอา buff ไปแล้ว
ใจเย็น
อ๋อ
เรียก buff ไป
คุณซิกลงไปแล้ว
ตาย
อยู่
เอาไป
แล้วตายละ
ด้วยกันก่อนคุณเมย์
โอเคมันตายละ
อะไรนะ อะไรนะเหมียวเหมียว
อยู่ด้วยกันก่อน
อืม
เออเดี๋ยวจะหลับใส่เลย
อืม <chuckles>